สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็หลักๆแล้วก็คือรับซื้อเหรียญนะครับ รับซื้อเหรียญตามรายการ แล้วก็ มีให้ความรู้แบ่งปันความรู้เรื่องเหรียญธนบัตร อัปเดตข่าวสารเหรียญใหม่ๆ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ พยายามจะทำให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับสำหรับช่อง Saranrom Coin Channal นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญ1บาทนะครับ มีสอบถามกันมาเยอะนะครับ มีคนให้ความสนใจกันเยอะนะครับ กับเหรียญ1บาทที่ผมเคยทำคลิปรับซื้อไปนะครับ เป็นเหรียญ1บาทปีพศ 2562 นะครับ เดี๋ยวแจ้งช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ID นะครับ saranrom888 ติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID นะครับ ก็ ผมทำคลิปรับซื้อนะครับ เหรียญ1บาท ปีพศ 2562 นะครับ ไม่ใช่เหรียญพระเศียรตรงนะครับ เหรียญพระเศียรตรงก็รับซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ก็คือคลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญที่แบบเหรียญ Error Coin อีกประเภทหนึ่งนะครับ <coughs> ก็หลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ เหรียญ Error Coin ที่ผมรับซื้อตัวนี้นะครับ เป็นเหรียญ1บาท Error Coin นะครับ ปีพศ 2562 ทำไมต้องเป็นปี 62 นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอที่ผมได้มานะครับ จะเป็นปี 62 หมดเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ใครยังไม่เข้าใจ ใครที่สอบถามกันมา แล้วก็ผมยังไม่ได้ตอบ หรือว่ายังตอบไลน์ไม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ผมมีนะครับ ก็ เป็นปี 62 หมดเลย ที่เจอทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยบีบ การค้นหาให้แคบลงนะครับ ก็ ให้เน้นดูที่ปี 62 นะครับ แต่เนี่ยคือปี 62 ที่แบบเพื่อนๆส่งเหรียญมาขายแล้วส่งมาให้ผมช่วยชั่งนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบนะครับ อันนี้ปี 62 หมดเลยนะครับ ที่ส่งมาให้ผม ผมก็ยังไม่ได้เอาไปใช้ไม่ได้ไปอะไรนะครับ ไม่มีเวลานะครับ ความจริงเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญธรรมดา นี่นะครับ เนี่ยปี 62 2562 แล้วก็เหรียญในนี้ก็ปี 62 เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ดูวิธีสังเกตก่อนนะครับ เหรียญเนี่ยเป็นแบบธรรมดานะครับ พระเศียรกลับนะครับ แต่ว่า ถ้าแบบธรรมดาก็ไม่ได้รับซื้ออยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันพิเศษ ตรงที่มันมีความหนากว่าปกตินะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเหรียญปกติธรรมดานะครับ อันนี้คือเหรียญที่ผมจะรับซื้อ นะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีก6เหรียญ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับว่าเจอจริงไหมซื้อจริงไหมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกประมาณ 5-6 เหรียญนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ดูด้วยตาเปล่าอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ดูด้วยตาเปล่าอาจจะ แยกไม่ออกนะครับเนี่ยอันนี้คือแบบปกตินะครับ น้ำหนักปกติอยู่ที่3กรัมนะครับ แต่ที่ผมซื้อมัน 3.6 นะครับน้ำหนักมันจะห่างกันถึง 0.6 เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็มีหลายๆท่าน สอบถามกันมาคอมเมนต์สอบถามว่ายังรับซื้ออยู่ไหมผมยังรับซื้ออยู่นะครับ นี่นะครับผมยังมีไม่เต็มกล่องนะครับ ผมอยากจะเก็บให้เต็มกล่องตอนเนี้ย ผมซื้อเข้าแค่เหรียญละ100บาทนะครับ เหรียญ1บาทปี <coughs> 62นะครับราคาซื้ออาจจะไม่สูงนะครับแต่ว่า อยากให้หาเก็บไว้บ้างนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเป็นเหรียญทางเลือกนะครับเหมือนกับ เราดูเหรียญเรามีเหรียญเราก็ลองสังเกตเพิ่มอีกชนิดหนึ่งตัวนี้นะครับราคารับซื้ออาจจะไม่สูงนะครับแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะครับถ้าเกิดใครคิดว่า จะซื้อเก็บจะหาเก็บไว้ก่อนก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับเพราะว่าต่อไปอาจจะหายากขึ้นนะครับวันนี้เรายังมีโอกาสเจอเหรียญแล้วก็ลองหาถ้าเจอเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับไม่อยากขายก็คือเก็บไว้ก่อนถ้า ราคารับซื้อมันยังถูกนะครับ เหมือนกับว่า ซื้อ100เดียวเองเหรอถูกไม่ขายดีกว่าอันนั้นก็คือไม่เป็นไรนะครับก็คือเก็บไว้แต่ถ้าใครมีเยอะๆอยากจะขายก็ลองทักมาดูนะครับตอนนี้ก็ <coughs> มีการพบเจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็จะได้มาอีก6เหรียญก็ยังรับซื้ออยู่เหรียญละ100นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมได้ตามจำนวนที่ต้องการเมื่อไหร่นะครับ ก็ราคารับซื้อก็อาจจะลดลงอีกนะครับเพราะว่าเราได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆบอกคิดว่า มันโม้หรือเปล่าเหรียญในเนี้ย มันปี62 error หมดเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเทออกมาเลยดีกว่า เนี่ยเทออกมาเลยดีกว่า มีหลายๆท่านสอบถามมานะครับว่ายังซื้ออยู่หรือเปล่าผมซื้อตลอดนะครับผมยังไม่ได้ตามจำนวนที่ผมต้องการนะครับ เนี่ย การตรวจสอบ นะครับถ้าเพื่อนๆมีเครื่องชั่งอ่ะจะง่ายเลยนะครับได้เหรียญมาเป็นกองเลยก็แยกก่อนแยกเป็นปี62 62แยกมาเลยนะครับแล้วก็ ค่อยมาชั่งทีละเหรียญนะครับ ถ้าแบบเนี้ยคือปกตินะครับ 3.01 ปกตินะครับอันนี้ทันนะครับเข้าใจนะครับถ้าแบบเนี้ย คือหนักกว่าปกติ 3.64 นะครับ นี่นะครับ 3.64 นะครับ อันนี้ 3.03 อันนี้น้ำหนักปกตินะครับความหนาก็คือ น้อยกว่านะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญว่าผมมีจริงไหมนะครับ เอาเหรียญอื่นมาโชว์หน้า โชว์ในคลิปหรือเปล่าน้ำหนักไม่ได้หรือเปล่าครับได้ทุกเหรียญนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ซื้อมาเกือบทั้งนั้นนะครับ ขายไปผมขายไปแค่ไม่ถึง10เหรียญนะครับ <coughs> ก่อนหน้านี้ผมขายไปแค่เหรียญละ2เหรียญละ ขายมีคนขอแบ่งไปนะครับผมก็ขายไปเหรียญละ200นะครับแต่ก็คือตอนนี้ไม่ขายออกแล้วผมจะเก็บนะครับ นี่นะครับเนี่ย 3.6 หมดเลยนะครับเพื่อนๆ เหรียญมันมีจริงนะครับเหรียญมันจำนวนการผลิตมันเยอะนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นตัวเหรียญตัวเปล่าแบบเนี้ย ที่มันหนากว่าปกติอะนะครับ อันนี้คือเหรียญตัวเปล่านะครับ ยังไม่ได้ปั๊มขึ้นรูปนะครับเนี่ย อันนี้เหรียญตัวเปล่า3กรัมหมดเลยนะครับ รุ่นใหม่ <coughs> เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวนี้มาแล้วก็แบบ หนากว่าปกตินะครับ แล้วก็พอมาปั๊มขึ้นรูปอ่ะ ก็เลยเป็นเหรียญแปลกไปเลยนะครับ <coughs> ก็มีเยอะนะครับ มีเยอะนะครับ มีสอบถามผมมาเยอะ แต่ก็คือหลายๆท่านที่สอบถามมาทางไลน์อ่ะ <coughs> ก็คือยังไม่มีเครื่องชั่ง ซึ่งถ้าไม่มีเครื่องชั่งอ่ะ มันจะตรวจสอบค่อนข้างลำบากนะครับ ดูด้วยสายตามันก็อาจจะดูได้แต่มันไม่ชัดเจนนะครับ <coughs> นี่นะครับ เนี่ยปี 62 แล้วก็น้ำหนัก 3.6 หมดเลยนะครับ ก็ผมมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า บางท่านผมตอบไลน์ไม่ทันนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านถามเรื่องนี้มาด้วยหรือเปล่า แต่ว่าที่ผมอ่านตอบไปบ้างแล้วก็ประมาณ 6-7 ท่านนะ <coughs> ก็คือสอบถามเรื่องเหรียญตัวนี้มานะครับ ผมก็เลย มาทำคลิปอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ยังรับซื้ออยู่นะครับ ยังรับซื้ออยู่เหรียญนี้นะครับ ราคาอาจจะไม่สูงนะครับ เหรียญละ100ผมซื้อเหรียญละ100นะครับ แต่ว่า เป็น ยังไงอ่ะ มาแนะนำเป็นเหรียญทางเลือกมากกว่านะครับ เป็นเหรียญทางเลือกในการที่ให้เพื่อนๆไปค้นหานะครับเนี่ยเหรียญปี 62 ก็มีเยอะแยะนะครับ อันนี้คือที่ไม่ได้ เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือมีสมาชิกส่งเหรียญมาขาย แล้วก็ส่งมาให้ผมช่วยชั่งให้นะครับ นี่นะครับก็โอเคนะครับ ถ้าส่งเหรียญหลักๆมาขาย แล้วก็ให้ผมช่วยชั่งให้ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะส่งมาแบบนี้เหรียญ62 อย่างเดียวเลยจะส่งมา 40-50 เหรียญนะมาให้ผมชั่งให้อ่ะ อันนั้นคือไม่สะดวกนะครับ ผมว่าซื้อเครื่องชั่งไว้เองดีกว่าตัวแบบเนี้ย100 กว่าบาทนะครับ ในเว็บแอปออนไลน์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ <coughs> มีเครื่องชั่งไว้ก็ดีนะครับสำหรับท่านที่ต้องการ ศึกษาเรื่องเหรียญเพราะว่ามันก็เป็นการตรวจสอบอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เหมือนเล่นเหรียญเก่าก็ต้องตรวจสอบน้ำหนักนะครับ เหรียญเงินรอ6เหรียญ1บาทรอ6อะไรพวกนี้มันก็ต้องชั่งน้ำหนักตรวจสอบเหมือนกันนะครับ ก็เล่นพดด้วงพดด้วงก็ต้องชั่งน้ำหนัก การที่เพื่อนๆเล่นเหรียญอ่ะมีเครื่องชั่งไว้อ่ะมันก็ดีนะครับ เป็นการลงทุนที่แบบยังไงก็คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ผมไม่ได้มาขายเครื่องชั่งนะครับ <laughs> ผมแค่แนะนำให้นะครับเนี่ย เพราะว่ามันตรวจสอบง่ายกับเหรียญตัวนี้ที่ผมรับซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะพอเข้าใจนะครับ ก็ยังรับซื้ออยู่ ปิดรับซื้อเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาแจ้งนะครับ ราคาปรับลดลงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาแจ้ง ราคาอัพสูงขึ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะมาแจ้งนะครับ ติดตามไว้นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับทำช่องสไตล์ของผมนะครับ ก็ เรื่อยๆนะครับ เน้นซื้อมาขายไปนะครับ หลักๆซื้อมาขายไป แต่ว่าเหมือนเหรียญตัวนี้ก็คือผมเก็บเองนะครับ อย่างที่ผมบอกคือผมเก็บไว้เผื่ออนาคต มีการออกเกรดในประเทศไทยไม่ต้องส่งไปออกถึงเมืองนอกนะครับ แล้วก็เผื่อฟุกเหรียญมันได้รับความนิยมอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะขายได้เหรียญในตลับเกรดนะครับ ก็เผื่อว่า อาจจะมีคนนิยมมากขึ้น ราคามันก็อาจจะสูงขึ้นนะครับ อันนี้เป็น สิ่งที่คาดหวังนะครับ ก็ เราต้องวิเคราะห์ด้วยตัวเองด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม แต่ว่าทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือ เหรียญตัวเนี้ย เป็นเหรียญทางเลือกนะครับ ไหนๆเพื่อนๆก็หาเหรียญแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตเพิ่มอีก สักหนึ่งชนิดก็แล้วกันนะครับ เผื่อว่าจะได้มาเก็บเอาไว้นะครับ เป็นเหรียญน้ำหนักเกินนะครับ error นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอให้เจอเหรียญที่ตามหากันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ